สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจ และสมาชิกของทุกช่องทางของ World of Voice Podcast นะครับ ผมนายออสนะครับผม วันนี้จะมาสวัสดีปีใหม่กับทุกคน นะครับผม ก็เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ วันดีฤกษ์ดี ขึ้นปีใหม่ ของปี สองห้าหกสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็ขอให้ สมาชิก ทั้งทีมงานของ World of Voice เอง แล้วก็ ผู้ติดตามช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจที่กดไลค์ใน เพจของ World of Voice ด้วยนะครับผม ก็ มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ ขอให้คุณพระคุณเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ปกปักรักษาอภิบาลพวกท่าน ให้ประสบแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบเข้ามาในชีวิต ถึงแม้สถานการณ์ บางอย่าง อาจจะไม่ดีในตอนนี้อย่างที่เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไร ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ที่สำคัญคือขอให้มีสติ แล้วก็ ไม่ประมาทนะครับ จงใช้ชีวิต ให้สนุก ถึงแม้ว่าสถานการณ์อาจไม่สนุกกับเราแต่ไม่เป็นไรครับ เราสนุกในแบบของเราก็ได้ แล้วก็อุปสรรคต่างๆ อะไรที่ มันถาโถมเข้ามาหรืออะไรก็ขอให้แก้ปัญหาโดยใช้สติ แล้วก็สิ่งใดที่ เป็นอะไรที่เราไม่น่าจดจำในปี สองพันยี่สิบ ก็ขอให้มันไปกับปี สองพันยี่สิบ นะครับ เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีใหม่ นะครับ เพื่ออนาคตของเราทุกคน แล้วก็ที่สำคัญ ขอให้ ทุกคน ช่วยติดตามเพจของเราต่อไป ถึงแม้ว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้ เราอาจจะยังไม่มีอะไร มากมายเท่าไหร่ แล้วในปี สองพันยี่สิบ เช่นกันที่เราเปลี่ยนแปลง หลายๆอย่าง ในปีเดียว ในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน ก็ ยังขอให้ทุกท่านติดตามเราต่อไป เพราะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เราจะ มีผลงาน มาให้ทุกท่าน ได้สนุกกันอย่างแน่นอน ส่วนจะสนุกแค่ไหนหรืออย่างไร เราต้องติดตามกันเอา แล้วพบกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ World of Voice Podcast ด้วยความเป็นห่วง และ รักทุกๆคนนะครับ จากเรา World of Voice สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับจาก World of Voice Podcast นะครับผมเนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ คิดมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งความปรารถนา นะครับผม อะไรที่ไม่ดีในปีเก่าๆนะครับ ก็ทิ้งมันไปนะครับผมและเรามาเริ่มต้นใหม่กันนะครับผมเชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอกับภัยร้ายต่างๆนานาหรือว่าเรื่องที่ไม่ดีต่างๆนานาเข้ามาในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงานการเรียนหรือว่า เรื่องต่างๆนะครับ ผมที่ผ่านเข้ามารวมทั้งโควิดด้วยนะครับผม ก็ขอให้ทุกอย่างนั้นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมและปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาเจอกันใหม่นะครับผมและพวกเรานะครับทีมงาน World of Voice Podcast นะครับพวกเราจะ ขยันขยันให้มากกว่านี้นะครับผมและสร้างสรรค์ผลงานดีๆนะครับพอดแคสต์ดีๆ เนื้อหาดีๆนะครับผมเพื่อมา ทำให้ทุกท่านนะครับผมผ่อนคลายแล้วก็สร้างความบันเทิงมอบความรู้ เหมือนเช่นเดิมนะครับผมและให้ดีมากกว่าเดิมไปเรื่อยๆครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับติดตามพวกเราเอาไว้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาว World of Voice ทุกคนนะครับ ก็ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่น่าจะหนักหนาของทุกๆคนนะครับ ก็คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นปีที่สุขสดใสนะครับ ขอให้ทุกคนมีแรงมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าเรื่องต่างๆนะครับ ขอให้เราต่อสู้ไปด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ เอฟ ซี World of Voice Podcast ทุกช่องทางนะครับ ผมโชค World of Voice นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง นะครับ เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ในในปีนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับ ที่สำคัญคือตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ ในประเทศของเรานะครับ อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับ ออกไปข้างนอกก็ใส่แมส หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยจากเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายนี้ครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากเรานะครับผม และทุกท่านที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่มีอะไรทำก็สามารถ ที่จะเข้ามาฟังพวกเราใน เพจ Facebook ก็ดีหรือเพจ YouTube ก็ดีนะครับช่อง YouTube สิไม่ใช่เพจแหม อ้าว ช่อง YouTube ก็ดีหรือเพจ Facebook ก็ดีนะครับก็สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราได้นะครับ เราสัญญาว่าปีนี้นะครับเราจะผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาให้กับแฟนเพจและช่อง YouTube ให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับโชคดีครับทุกท่าน ผมโชค World of Voice สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม